สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีความรู้มาให้อีกแล้วสำหรับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้มาจากประเทศอิตาลีโทรมาเมื่อกี้เองว่าให้ทีมงานทนายความที่อิตาลีเดินเรื่องให้กับกลายว่ามีปัญหามา เดี๋ยวผมจะโทรติดต่อไปแล้วก็หาข้อมูลดีๆ แล้วก็ให้เป็นความรู้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยและอยู่อิตาลีด้วยนะครับผมมามาฟังกันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับผม
อินค่ะ
โอเค ว่ามาอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คือดิฉันแต่งงานกับสามีไปอยู่ที่นี่ได้ประมาณหกหกปีจะเจ็ดปี
ไม่ไม่ต้อง
ปีนี้ค่ะ
ครับ ครับ ไงต่อครับ
อ่าสามีสามีเสียชีวิต
อืม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ ปี สองสาม
ครับ
ด้วยโรคมะเร็ง
ครับ
และสามีมีทรัพย์สินก็คือมีหุ้นส่วนเอ่อเปิดร้านขายขนมปังกับบาร์
ครับ
เปิดมา สามสิบ กว่าปี
ครับ
แล้วค่ะ อยู่ที่ Lido di Estensi Comacchio ในอิตาลี
อืม อิตาลีนะครับ ครับ
ค่ะ อิตาลีเอ่อสามีถือหุ้นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ที่ดิฉันทราบทีหลัง
อืมอืม
ตอนแรกในใบที่ศาลให้มาว่าสามีดิฉันถือหุ้นอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อืม
ซึ่งพอมาทีหลังมาค้นพบดูว่าหุ้นสามีดิฉันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์คนละลูกคนละ สิบห้า นะ ไม่ใช่สิบเอ็ด
อืม อืม
มันมีการเหมือนกับว่ามีการยกย้ายหุ้นหลังที่สามีดิฉันเสีย แต่อันนี้ดิฉันยังไม่เห็นเอกสารแต่เพียงแค่ทราบคร่าวๆมาว่าหุ้นหายไป
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
และดิฉันได้รับบ้านหนึ่งหลังที่อยู่ปัจจุบันนี้ที่เอ่อซื้อหลังแต่งงาน
ครับ
ค่ะ รถหนึ่งคัน แล้วก็เงินในธนาคารเอ่อของสามีคือ ห้าพัน ยูโร แบ่งคนละครึ่ง ได้คนละ สองพัน กว่า เพราะว่ามีการหักออกไปกว่าจะได้เงินปีกว่ามีทางธนาคารหักไป คือได้ไม่ครบคนละ สองพันห้าร้อย ค่ะ
ครับ ครับ เข้าใจ
อ่าแล้ว
ฮะ
แล้วก็ เอ่อ ได้เงินจากประกันชีวิตของสามีของ Allianz เอ่อ คนละหมื่นกับลูกสาว ดิฉันได้ปีเมื่อปีสองสามของธนาของลูกสาว นี่เพิ่งได้เมื่อเร็วๆนี้ เมื่อเดือน
อืม
เดือน เดือนนี้ค่ะ ประมาณต้นต้นเดือนค่ะ
อืม อืม
ของลูกสาวได้หนึ่งหมื่นเมื่อต้นต้นเดือนนี้
อืม
เอ่อ และดิฉันมีความจำนงที่ว่าอยากจะขายหุ้นตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็บ้านที่เวโรนา
ครับ
อืม ค่ะ เพราะว่าทางทนายเขาบอกว่า เอ่อเขาประเมินเอาไว้ว่า ถ้าจะขายนี่ก็คือได้แค่หนึ่งหมื่นสี่พันยูโร
อือฮึ
คือคนละเจ็ดพันต่อลูก
อือฮึ
แต่ว่าหุ้นน่ะมันจะต้องได้มากกว่านั้นแต่เหมือนกับว่าทางครอบครัวเขาไม่อยาก
อือฮึ
ไม่อยากให้ขายไม่อยากให้ว่างั้นนะคะ
อ่ะเข้าใจ ครับ
อืม
ครับ เออจะถามว่าคุณใช้ทนายที่อิตาลีใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฉันจ่ายตังค์ไปแล้ว จ่ายตังค์เขาไปแล้ว คือตอนนี้ดิฉันไม่มีทนายแล้ว
โอเค
ดิฉันจ่ายเงินเขาไปแล้ว
เพราะทำไมถึงคุณไม่อยากใช้ทนายคนนี้แล้วเพราะอะไรผมอยากให้
ค่ะ
เอฟ ซี ประเทศไทยและต่างประเทศอิตาลีรับรับรู้รับทราบทำไมไม่อยากจะใช้อิตาลีทนายความอิตาลีคนนี้แล้วเพราะอะไร
ความคิดเห็นส่วนตัวดิฉันหมายถึงเขาไม่โปร่งใส
อืม
มันเป็นครอบครัวของที่สามีหามาให้
อืม โอ้
และการที่เขาทำอะไรคือดิฉันไม่ทราบไม่รู้ภาษา และหาคนไทยที่นี่ช่วยไม่ได้
อืม
ไม่มีใครที่จะเข้ามาช่วยฟังคือจะหาก็คือหาไกลมาก แล้วก็คือทนายเหมือนเขารู้ว่า
อืม
ถ้าการที่จะหาคนไทยสักคนหนึ่งเข้ามาแปลมันต้องใช้เวลาที่เขาจะเดินทางมาเพราะเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆ
ครับ ครับ
เขาจะนัดวันใกล้ๆ คืออย่างอย่างอย่างเขา ว่าจะต้องมีการแปลวันโน้นวันนี้วันนั้น แต่เขาจะนัดแบบพรุ่งนี้เธอมาหาฉันนะคือ
ไม่ได้หรอก
ไม่สามารถหาคนมาแปลให้ได้ค่ะ
ใช่ มันอย่างน้อยสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะบอกสักสามสี่วันค่อยว่ากันแต่นี่แป๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยให้มาแล้วไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ใช่ ใช่ ใช่ดิฉัน ดิฉันก็ให้ เอ่อ ให้สามีเก่า คือสามีเก่าที่มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่ง
อืมอืมอืม
ไปช่วยแปลช่วยฟังให้ แต่แต่เขาก็เหมือนกับว่า ไม่ได้รู้ทางด้านนี้มาก
อืม
ไม่เขาก็เหมือนกับว่าทนายเขามีจิตวิทยาในการที่ว่า เหมือนพูดให้ตัวเองดูดี
อ่าธรรมดาครับ
เหมือนต้องการที่จะช่วย
ธรรมดาครับ
แต่สิ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำตอนแรกกับครอบครัวของสามีของฉันคือเขาทำเอกสารไปแล้วโดยที่ว่าดิฉันไม่รู้เลยว่าเขาเขียนและทำอะไรไปบ้าง
ฮะ
มารู้ทีหลังว่าเขาเอ่อ เขาทำเอกสารบางอย่างที่แบบ ผิดพลาดตรงที่ฉันที่ดิฉันไม่ได้รู้ไม่ได้ดูในเอกสารตัวนั้นคือเพียงแค่เซ็นติ่งแต่งตั้งเขาแต่ไม่รู้ว่าเขากรอกรายละเอียดอะไรในวันยื่นไปที่ศาลบ้าง
คือขออธิบาย
มารู้ว่า
ครับขออธิบายนิดนึงนะขอขออธิบายนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
การที่ทนายความนะครับผมที่ให้คุณเซ็นโดยที่คุณไม่รู้เรื่องเนี่ยครับผมอันนี้ผิดอย่างมากเพราะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศส่วนมากอ่ะจะใช้ทนายความเนี่ยคุณผิดพลาดก็คือผิดพลาดไปใช้ทนายความของฝั่งนู้น
อืม
ที่เขาติดต่อให้
ใช่
นี่คือปัญหาของคนไทยบางคนที่อยู่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ใช่
คือจะใช้ทนายความฝั่งนู้นสำหรับผมไม่ให้ติดในหมู่บ้านนั้นออกจากห่างหมู่บ้านนั้นเลยหรือจังหวัดนั้นเลยให้มาออกจากประมาณสักสี่ห้าสิบ
ค่ะ อือฮึ
กิโลเมตรหาทนายที่อื่นดีกว่าเพื่อมาทำงานให้เสียค่าเดินทางแต่คุ้มกว่าเอาง่ายๆนะผมพูดอย่างนี้ อย่างน้อยก็ไม่เข้าข้างใครเข้าข้างเขาแต่ปัญหาคือคุณเอาทนายความจากแถวๆนั้นแล้วคุณรู้จักกันด้วยมันก็ทำคุณเข้าใจไหมอิตาลีอ่ะนะฮะประเทศอิตาลีอ่ะก็ผมเป็นประเทศไทยเนี่ย คุณรู้จักวัฒนธรรมอิตาลีรักครอบครัว นะครับผมแล้วอิตาลีจะช่วยกันด้วยจะช่วยกันด้วยไม่ใช่ไม่ช่วยช่วยกันครับผม
ใช่
ก็เหมือนคนไทยคนไทยด้วยกันช่วยกันแต่คนอิตาลีทนายความเขาก็ช่วยกันเพื่อมันจบคดีความคุณเป็นคนแค่คนไทยเขาไม่เขาไม่สนใจคุณเป็นยังไงหรอกนะครับเขาสนใจว่า
ใช่ค่ะ
เขาสนใจว่าให้มันจบคดีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นทนายความต้องต้องมีจรรยาบรรณในการช่วยเหลือในกรณีเนี่ยแน่นอนคุณก็โมโหว่าทำไมทนายความไม่อยากเดินเรื่องให้แล้วก็เอกสารที่ให้มาก็ไม่แปลให้ครบจบใช่ไหม ของผมอ่ะบริษัทผมคุณชัยไทยปราตุงอ่ะเราเอกสารให้ด้วยเราแปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยแล้วเรามามาคุยกับลูกค้าว่าเฮ้ยมันน่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะจะดีกว่า ของเราจะเป็นอย่างนี้มากกว่าครับเนาะ ทุกอย่างต้องผ่านขั้นตอนของเรา
ค่ะ
นะครับ ครับ ในกรณีในกรณีคุณไม่มีทนายแล้วใช่ไหมตอนนี้
ไม่มีค่ะเพราะดิฉันจ่ายเงินเขาไปแล้วรอเพียงแค่บิลจากเขาส่งมาให้ดิฉัน
อืม
จ่ายเงินไปแล้วแล้วทีนี้เขาบอกว่าถ้าดิฉันอยากขายหุ้นอยากขายบ้านตรงนั้นคือต้องจ้างทนายคนใหม่ต้องหาคนใหม่
ก็ได้ครับเดี๋ยวผมหาทนายให้แล้วกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมหาคุณ
คือดิดิฉันอยาก ดิฉันอยากอยากอยากจะรื้อ
ครับ อืม
คือให้ได้มากกว่าหมื่นสี่ตามที่เขาประเมินเอาไว้เบื้องต้นที่ยื่นเอกสารไปในศาล
อืม
ดิฉันอยากจะได้ นั้นถ้าได้มากกว่านั้นคือดิฉันอืมคิดไปว่าจะคิดร้อยละเท่าไหร่
ผมพอไม่รู้ตอนนี้ผมต้องดูตรวจสอบเอกสารก่อนเอกสารของคุณที่ให้มาประมาณเกือบโอ้โหเยอะมากสี่สิบห้าสิบฉบับผมต้องดูก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับเราต้องตัววิเคราะห์ออกมาตอนนี้ประเทศอิตาลีเวลาอยู่สิบหกโมงเช้าสิบห้านาที
หกโมงค่ะ
ฮะ
ค่ะ
มันเช้าอยู่นะครับตอนนี้ก็ต้องรอว่าทีมงานของเราใครจะวิวิเคราะห์เรื่องของคุณว่าสามารถทำได้ไหมเปลี่ยนแปลงได้ไหมหรือไม่งั้นก็ขายวงขายบ้านก็ให้เขาทำไปอ่าไม่ทราบว่าทางศาลเขาตัดสินไอ้ทางนี้เขาเขาตัดสินมานานยังเวลาหนึ่งเดือนหรือยัง
อือฮึ ค่ะ ตัดสิน เอ่อตัดสินมาปีกว่าแล้วค่ะ
โอ้ปีกว่าอุทธรณ์ไม่ได้แล้วครับคุณ
ค่ะ
อุทธรณ์ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้แล้วเขาจะมีเวลาของเขา
อือฮึ
อุทธรณ์ไม่
คือตอนนี้เพียงแค่ว่าขายเรื่องเครื่องหุ้นกับเรื่องบ้านเท่านั้น
เอาโอเคโอเคถ้าอุทธรณ์ไม่ได้เพราะว่าเวลามันผ่านไปเยอะแล้วมันนานแล้วนะครับคือต้องเข้าใจเราเป็นบริษัทเราพูดจริงนะครับแล้วก็เราเราคุยกับคุณอ่ะไม่มาโกหกเท็จไม่เอาผมไม่มีเวลาเล่นด้วยแล้วก็สำคัญที่สุดคือเราต้องการจบประเด็นก็คือหุ้นกับบ้านที่ต้องขายถูกต้องไหมครับตอนนี้
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
โอเค
ค่ะแล้วเพื่อที่ว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่น
โอเคเข้าใจว่าจิตใจใต้สำนึกของคุณไม่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วมันเจ็บปวดมาก
ไม่อยากแล้ว
ย้ายที่อื่นดีกว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องถามทีมงานผมที่อยู่อิตาลีก่อนนะครับให้เขาตรวจสอบเอกสารก่อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราตรวจไม่ใช่ว่าเรารับมาเฮ้ยเราทำได้ไม่ได้นะเราต้องตรวจสอบเอกสารก่อนว่าของคุณว่าเราสามารถทำได้ไหม แล้วมันมีแล้วแล้วมันสามารถแก้ปัญหาได้ไหม
เขาจะมารื้อ อือฮึเขาเขาจะ เอ่อ อืม จะเอาเอกสารอะไรเพิ่มจากสำนักงานบัญชีที่เขาดูแลทรัพย์สินของสามี
ก็ก็ก็เดี๋ยวยังไงขอขอเอกสาร ขอเอกสารเพิ่มครับตอนนี้คุณก็ส่งมาห้าหกสิบฉบับแล้วผมก็เห็นแล้วนะครับผมทางนั้นทางนี้ก็ขอเอกสารเพิ่มถ้ามีการอของทางศาลเอกสารของทางศาลน่ะก็ส่งให้ทางเราด้วยเราจะได้มานั่งอ่านวิเคราะห์ว่ายังไงบ้างหลังจากนั้นค่อยว่ากันครับผม
อือฮึ อือฮึ
อย่างนี้ดีกว่า
อือฮึ
อันดับแรกเราเราขอตรวจสอบเอกสารก่อนว่า ทางศาลเขาเขาตัดสินยังไงบ้างและเอกสารต่างๆเราขอขอดูก่อนวิเคราะห์ก่อนไม่ใช่ว่าจะรับเงินรับเงินรับเงินรับงานอย่างเดียวไม่ได้เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าหนึ่งผมไม่อยากให้คุณเสียเงินเยอะคุณเข้าใจไหม
อือฮึ
อ่ะหนึ่งผมไม่ต้องการให้ลูกค้าผมน่ะมาเสียเงินเยอะค่านู่นค่านี่ค่านี่ผมไม่ได้หน้าเงินและผมพูดในทางไลฟ์สดเนี่ยผมไม่ได้หน้าเงินแต่สิ่งสำคัญคือผมต้องการแค่ดูว่าเหตุและผลว่าผมจะทำไงได้บ้างให้คุณอ่ะได้ได้มีได้มี
ค่ะ
ประโยชน์มากที่สุดก็คือทั้งหุ้นเอ่ยทั้งบ้านขายให้มันดีที่สุดราคาสูงที่สุดเพื่อจะได้เงินมากกว่าเก่าคือจุดประสงค์ผมที่ต้องการจะทำเท่านั้นเองส่วนส่วนค่าทำงานของเราคือค่าทำงานไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรทั้งสิ้นอันนี้คือค่าค่าทำงานของเรานะครับผมแต่ทางนั้นทางนี้เราต้องตรวจสอบก่อนเอกสารว่าเอกสารนี้เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเฮ้ยมันน่าจะไปทางนี้นะน่าไปทางนี้ไม่ใช่ว่าคุณบางคนไทยไปอยู่ที่ต่างประเทศน่ะไปหาทนายความอ่ะทนายความทนายความดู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 แล้วบอกเออฉันอย่างนี้งี้เขาต้องการเงินคุณเข้าใจไหมสำหรับผมอ่ะผมต้องการความซื่อสัตย์ว่าเฮ้ยไม่โอเคนะผมคิดว่าขายได้เท่านี้ก็จบแล้วก็คือขายเท่านี้จบแล้ว ผมไม่อยากให้ไปสู้กับทนายความทนายความเขาต้องการเงินคุณเข้าใจไหมค่าทำงานค่านู่นค่านี่ต่างๆเขาต้องการเงินจริงๆการขายบ้านอ่ะมันมีบริษัทที่เดี๋ยวมันจะมีบริษัทที่เขารับซื้อบ้านขายบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้เขาไปอาจจะต้องเสียประมาณ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ให้เขามันก็สามารถทำได้ มีเยอะแยะมากมายครับไม่จำเป็นที่ทนายความต้องทำเนาะส่วนหุ้นต้องให้ทนายความทำ อันนี้เรามาพูดสู่กันฟังแล้วให้คุณมีความรู้ด้วยทนายความบอกโอเคเธออยากให้ฉันทำไหมขายบ้านเขาก็ไปติดต่อทางบริษัทที่เขาซื้อบ้านขายบ้านเหมือนประเทศไทยน่ะขอ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับทนายความก็ปรึกษาเขาก็ให้งานเขาต่อเขากินในค่าในหน้าของคุณอีก คุณเข้าใจไหมครับ
คือคือที่ฉันจะขายนั่นก็คือว่ามันมีแบบ แค่สองคนคนกับลูกก็แค่ห้าร้อยยูโรคนละสองร้อยห้าสิบต่อปีมันน้อยแล้วก็ได้แค่
อืม
เอ่อ ว่าตอนที่ว่าทางบัญชีของดิฉันที่จ้างไปเช็คเช็ครายละเอียดอะค่ะเขาให้เพิ่มมาอีกหนึ่งพันกับเจ็ดสิบหกยูโร
อืม
ได้แค่นั้นต่อปีดิฉันคิดว่า รายการที่ว่าจะต้องมานั่งเสียงสุดเหมือนตัวเองจะ ไม่รู้ว่าจะต้องไป จะทนแบบนี้ได้นานแค่ไหนและอยาก
ปัญ ปัญหาหลักคือคุณพลาด
จะที่อยากจบปัญหา
คุณคุณพลาด
ใช่ฉันพลาดใช่
คุณพลาดที่ขึ้นศาลไปแล้ว
เพราะฉันเชื่อใจแล้วก็เชื่อในอ่าเชื่อใจในสามีเขาเคยสั่งคุณเสียว่า ครอบครัวของฉันเขาจะช่วยเหลือเธอทุกอย่างนี่คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า เขาต้องการเพียงแค่หลานไม่ได้ต้องการแม่ของหลาน
อืม
เขาพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่ว่าจะเอาหลานออกไปเขาเคยถามดิฉันว่าดิฉันเคยเล่น สติไหมอะไรต่อมีอะไรก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างมันชนะแล้วอะค่ะ
อืม
มันชนะแล้วแล้วเขาคิดว่าเขาวินแล้วแต่มาทีนี้คือดิฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้ละอยู่ตรงเนี้ยฉันจะต้องเสียทุกอย่างแม้แม้แต่ลูกฉันก็คิดว่าฉันจะต้องเสีย
อืม
เขาต้องทำบางสิ่งบางอย่างแน่
อืม
เขาพยายามใส่ร้ายว่าดิฉันอะ ไปนอนกับทนายความคนนี้บ้างล่ะ
โอ้
เอ่อไปอยู่กับผัวเก่าบ้างล่ะเอ่อจะไปเอาเอ่อพี่ชายคนโตบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยลูกเขาว่าดิฉันต่างๆนานาแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างคือดิฉันรับไม่ไหวแล้ว
อืม เข้าใจ
ไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรีเสียความรู้สึก มากๆเลย ในการที่อยู่ที่นี่ แล้วการที่จะหาคนทางนี้ช่วยสักคนหนึ่ง ยาก
ครับผมเข้าใจความรู้สึกของคุณนะครับผมผมขอเป็นกำลังใจให้เนาะผมเข้าใจความรู้สึกของคุณแต่ตอนนี้เราต้องเดินหน้าไปด้วยกันนะครับเราต้องวิเคราะห์เอกสารของคุณประมาณ
อืม อือฮึ
ห้าสิบถึงหกสิบ หน้าในจุดนี้นะครับเดี๋ยวรอให้ทีมงานผมตื่นก่อนนะครับเราจะช่วยกัน
มันมี มันมีเอกสาร มันมันมีเอกสารจากทางศาลซึ่งดิฉันไม่ได้มีอยู่ที่ที่ฉันที่ว่าศาลวินิจฉัยว่าตรงโน้นตรงนี้อะไร
อืม
ที่ว่าหุ้นจากเอ่อหุ้นที่ว่าถ้าจะประเมินนั่นก็คือได้แค่หมื่นสี่
อืม
ตรงนั้นดิฉันไม่แน่ใจว่าดิฉันมีไหมแต่ว่าอยู่ที่ทนายคนเก่าแล้วก็สำนักงานบัญชีของของ เอ่อสามีของเพื่อนที่ฉันให้เขามาตรวจสอบทีหลังนี้ มันอยู่ตรงนั้นถ้าคุณอยากได้เดี๋ยวดิฉันเอ่อจะขอเขาแล้วก็ส่งไปให้
ขอขอด้วยครับผมขอด้วยนะเพราะว่าเราต้องตรวจสอบก่อนวิเคราะห์ก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับไม่ใช่จะสู้สู้สู้เอาเงินไปฝากไว้ที่กลางหน้าต่างเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะฉันต้องสู้ต่อไปนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นกำลังใจให้เข้าใจว่ากดดันจากทางครอบครัวของสามีเนาะแล้วก็คุณจะมีลูกนะอยู่ที่นั่นทำเพื่อลูกนะอยู่ต่อไปเพื่อลูกแล้วกันนะครับเดี๋ยวทุกอย่างจะราบรื่นดีนะเชื่อผมเถอะมันต้องใช้เวลานะครับมันต้องใช้เวลาจริงๆแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคุณส่งเอกสารให้เราอ่านนะครับจากนั้นเราขอวิเคราะห์ก่อนเป็นไงบ้างแล้วจะหาทนายความช่วยให้นะครับผม
ค่ะขอบคุณมาก ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ รอ รอนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวดิฉันจะต้องติดต่อเขาให้เขาส่งมาให้ฉัน
ได้ครับ ได้ครับผมเมื่อกี้หลานคุณที่ประเทศไทยโทรหาผมแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณมากเพราะว่าดิฉันไม่รู้ว่าจะติดต่อคุณได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจ
รู้จักคุณนี่ก็รู้จักน้องสาวน้องสาวเขาเข้าไปดูเขาเป็น เอฟ ซี คุณมาเขาก็เลยบอกลองติดต่อหาเขาสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ ครับครับมีเรามีทีมงานทนายความที่อิตาลีนะครับทำงานกับเราก็หลายปีด้วยกันนะครับแล้วก็เราไม่เข้าใครออกใครเนาะทุกอย่างไม่มีการตรวจสอบก่อนว่าเป็นไงบ้างแต่สิ่งที่คุณพลาดก็คือคุณพลาดไปเชื่อหนึ่งทนายความคนนั้นแล้วก็ทนายความคนนั้นจริงๆต้องอธิบายคุณฟังก่อน
อือฮึ ค่ะ ใช่
จุดนี้มันมีปัญหาเพราะคนไทยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศน่ะจะเซ็นอะไรทำอะไรระวังนิดนึง
อือฮึ
ฮะ เหมือนบริษัทผมเนี่ยผมทำอะไรผมจะแปลเป็นภาษาไทยให้ก่อนแล้วมานั่งคุยกันข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอธิบายให้เข้าใจจากนั้นค่อยว่ากันต่อว่าจะทำจริงไหม
อือฮึ
ว่าไม่ดีไม่ดีค่อยว่ากันแต่ผมต้องอธิบายเป็นภาษาไทยให้ลูกค้าเข้าใจก่อน ทรัพย์สมบัติไม่เข้าใครออกใครจำไว้นะคุณสามีมีชีวิตอยู่อะ
คือคือตอนที่ว่าตอน
ครับว่ามาครับ
ตอนที่ไปที่เอ่อศูนย์ตรวจสอบทรัพย์สินนะคะ
ครับ
ทนายความแล้วก็ เอ่อเขาก็บอกทางทางที่ตรวจสอบทรัพย์สินเขาก็บอกว่า เขาไม่รู้ภาษานะทนายความเขาก็บอกว่า
อืม
เอ่อรับรองได้เขาจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องใช่เขาพูดทุกแต่
อืม
เขาให้ดิฉันน้อยมาก คุณเข้าใจปะ มันมันกลายเป็นความจริง
แต่แปลกเนาะญาติพี่น้องอยากได้ญาติพี่น้องอยากได้หมดเลยทุกอย่างคือต้องเข้าใจวัฒนธรรมของคนอิตาลีนะ
ใช่
มันก็มีคนคนดีไม่ดีนะครับมันวัฒนธรรมเป็นญาติครอบครัวคือบางครั้งก็เหมือนเห็นแก่ตัวแล้วครับผมเคยไปเที่ยวอิตาลีผมมีเพื่อนอิตาลีนะครับผมรู้จักวัฒนธรรมอิตาลีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับลูกน้องผมก็เป็นอิตาลีนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ เขาบอก
พอเขารักกันอ่ะตอนที่มีชีวิตอยู่อ่ะ
เขาบอกว่า อือฮึ
ทุกอย่างดีหมดแต่เมื่อตายสักคนนึงละ
ค่ะ
แย่งกันใหญ่เลย
ใช่เขาบอกเขาจะทำเฉพาะคนในครอบครัวเขาเขาไม่มีน้องสาวแล้วก็ ไม่มีคนในนามสกุลอื่นนอกจากนามสกุลเขา
นั่นแหละคือปัญหา
คือเขาเขาเออเขาไม่ต้องการเราว่างั้นเถอะ
วัฒนธรรมเขา ไม่ทุกคนนะไม่ครอบครัวแต่ครอบครัวของคุณอาจจะซื่อบื้องี่เง่านะครับของสามีคุณเพราะว่าขนาดคุณเป็นเมียแท้ๆเขาไม่สนใจจริงๆก็เยอะเป็นอย่างนี้จริงๆวัฒนธรรมเขาอ่ามันเป็นครอบครัวที่แน่นแฟ้นกันอย่างดีไงของเขาอ่ะ เนี่ยคือปัญหา นะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วทางเราบริษัทเราคุณชัยไทยบราตรงยังอยู่เคียงข้างคุณแล้วก็จะดูแลคุณด้วยนะครับขอเอกสารเพิ่มวิเคราะห์กันก่อนเนาะแล้วค่อยว่ากันโอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สบายใจขึ้นหรือยัง
ค่ะ สบายใจขึ้น
โอเคนะครับยังไงก็ส่งเอกสารให้ทางเราเนาะเราขอตรวจสอบเอกสารก่อนแล้วก็เมื่อตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยปุ๊บจะมานั่งคุยกันนะมานั่งคุยเป็นเรื่องหนึ่งสองสามสี่ห้าจะวิเคราะห์กันเออน่าจะหาทนายตัวนี้น่าจะทำอย่างนี้นะให้เรารู้ก่อนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นค่อยทำงานด้วยกันโอเคไหมครับผม
อือฮะ ค่ะ
เนาะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็นะฮะเอกสารเต็มเลย เอฟ ซี เอกสารเนี่ยมาส่งมาให้เต็มเลยนะครับผมเนี่ยส่งมาให้ผมก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะ ฝากเตือน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ทนายความไม่แนะนำว่าเอาทนายความ ทั้งสองเออของสามีมาร่วมใช้งานด้วยกันไม่แนะนำให้หาทนายความของตัวเองจะดีกว่านะครับก็ เนาะไลฟ์สดนี้ก็สอนคนที่อยู่ต่างประเทศว่าจะหาใครสักคนมาช่วยเหลือต้องดูให้ดีๆเท่านั้นเองนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมฟังแล้วก็กดดาวนะครับให้ทางเราด้วยนะเพื่อเป็น จะได้คนอื่นได้ดูต่อไปว่าความรู้นี้ได้ดูต่อไปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บริษัทคนชัยไทยประราชตรงนี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมฟังสวัสดีครับ